โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ผมจะมีนะครับในส่วนของ อากิจกรรมนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมนะครับ เป็นการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือจะมีในส่วนของด่านนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ ผมเพิ่งจะมาสังเกตนะครับ พอดีมี แฟนคลับนะครับ ไม่ใช่แฟนคลับดิ ต้องบอกว่าคนที่ติดตามเนาะนะครับ ก็ได้คอมเมนต์เนาะ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ มันมีด่านเก้ามาแล้วหรอ ผมไม่ได้สังเกตนะครับ หรือว่ามีมานานแล้วหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ด่านเก้านั่นก็คือด่าน เก้า ในส่วนของ Hard นั่นเองนะครับ นี่นะครับ Chapter เก้า นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ในส่วนของ อ่าด่านนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เยอะเหมือนกันนะ ก็ เก้าขีดสิบสอง นะครับ ก็รวมๆแล้วมีทั้งหมด สิบสอง ด่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับในส่วนของด่านต่างๆนะครับ ว่าวิธีการเล่นนะครับ เล่นยังไงให้ได้ สาม ดาวนะครับ แล้วก็ มีวิธีการจัดทีมอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขอเริ่มต้นที่ด่านที่หนึ่งนะครับ ด่านที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือ เอ่อ ห้ามเกินนะครับ ในส่วนของ turn เนาะ turn ก็คือ เอ่อจับเวลา จริงๆบางคนก็คิดว่าเป็นจับเวลานะครับ turn ก็คือการ เล่นในแต่ละรอบนะครับ ก็คือแต่ละทีมนะครับ ก็จะใช้ skill ตีนะครับ หนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบเท่ากับหนึ่ง turn นะครับ แล้วเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือห้ามเกิน หกสิบ turn นั่นเองนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขที่สองนะครับ ก็คือ เอ่อต้องใช้ในส่วนของอาวุธนะครับ เป็นอาวุธสีเหลืองนะครับ เป็นธาตุแสงนั่นเอง เอ่อผมขอเรียกเป็นสีเลยละกันนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีเหลืองนั่นเองนะครับ เงื่อนไข <coughs> มาดูเงื่อนไขที่สามนะครับ เงื่อนไขที่สามก็เขาบอกว่าห้ามใช้นะครับ ในส่วนของสายโล่นะครับ หรือว่าสายแท้งนั่นเองนะครับ สายโล่ป้องกันนั่นเองนะครับ ก็คือห้ามใช้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับด่านที่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เราก็เอาสายโล่ออกนะครับ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของสายโจมตีนะครับ สาย support นะครับ หรือว่าจะเป็นสาย heal ก็ได้นะครับ อ่ะผมลองใส่ให้ดูนะครับ สาย heal นะครับ หรือว่าสาย support ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นธาตุแสงหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอาวุธก็ใครที่ปั้นมาอะไรยังไงก็ใส่ได้เลย อันนี้ผมใส่ตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเอาไว้ให้เลยละกันนะครับ ว่าด่านไหนทำอะไรยังไงได้บ้าง จริงๆก็วิธีการดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ สังเกตตรงมุมขวาด้านบนเนาะ ก็จะมีในส่วนของธาตุของอาวุธบอกอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ตามที่เขากำหนดมาให้นะครับ คราวนี้มาดูเงื่อนไข สาม ข้อนะครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตแค่เงื่อนไขอันที่สามนะครับ อันที่สามก็คืออันข้างล่างสุดเนาะนะครับ ในแต่ละด่านเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่นะครับ ไปทีละด่านละกันนะครับ ว่ามีอันไหนเปลี่ยนนะครับ ก็คือด่านที่ เก้าขีดหนึ่งถึงสามนะครับ ก็คือ เก้าขีดหนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของห้ามใช้ในส่วนของสายแท้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ธาตุแสงนะครับ โอเค ผมจะสรุปแบบเป็นช็อตๆไปเลยละกันนะครับ มาดูด่านที่ เก้า นะครับ ขีดสี่ถึง เก้าขีดหก นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของอาวุธนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ในส่วนของตัวฮิลนะครับ ฮิลเลือดนะครับ นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ใช้ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ห้ามใช้ตัวฮิลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เก้าขีดเจ็ด นะครับ ถึง เก้าขีดเก้า นะครับ นี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของให้ใช้อาวุธนะครับ เป็นสีแดงนะครับ อาวุธที่เป็นธาตุสีแดงเนาะ แล้วก็ห้ามใช้นะครับ เงื่อนไขที่สามนะครับ ก็คือห้ามใช้ตัวโจมตีนะครับ สายโจมตีนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะนะครับ น่าจะเข้าใจกันนะครับ มาดูด่านที่ เก้าขีดสิบ นะครับ ถึงด่าน เก้าขีดสิบสอง นะครับ ก็อาวุธที่ใช้นะครับ ก็คือใช้ในส่วนของธาตุสีฟ้านั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นธาตุสีฟ้าให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ในส่วนของตัว support นั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของสายโล่ สายโจมตี สาย ฮิลเลือดนะครับ ใช้ได้หมด แต่ยกเว้นสาย support นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ สาม ดาวนะครับ ทุกตัวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกด่านนะครับ ไม่เกี่ยวว่าทีมเราจะตายหรือไม่ตายนะครับ ขอแค่ให้ผ่านนะ ขอแค่ให้ผ่านนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ เอ่อทีมนะครับให้ถูกให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ เขาแค่ห้ามใช้ ในส่วนของตัวละครสายนั้นๆไปนะครับ ส่วนอาวุธก็นั่นแหละครับ ก็ใส่ตาม ตามที่เขากำหนดมานะครับ แนะนำว่าให้ใส่ทุกตัวนะครับ ใส่อาวุธธาตุทุกตัวเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ วิธีผ่านด่านให้ได้ สาม ดาวนะครับ ทุกด่านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ chapter chapter ที่ เก้า นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็มาบอกกันนะครับว่าวิธีผ่านด่าน เผื่อบางคนลืมหรือเผื่อบางคนไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ เข้ามาดูกันสนุกๆก็ได้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว